คู่ต่อไปค่ะ
ค่ะนะคะเด็กชายนะคะณัฐพงศ์นะคะนุสายรำนะคะน้อง ไอ คิว ค่ะนะคะผู้สนับสนุนนะคะร้าน
ค่ะ
ไอ คิว นะคะคูปี้
ค่ะร้าน ไอ คิว Copy นะคะ
ค่ะ
ส่วนฝ่ายหญิงนะคะเด็กหญิงขวัญข้าวบัวทองค่ะหรือว่าน้องข้าวเจ้านะคะอนุบาลหนึ่งทับสิบเอ็ดนะคะร้าน ไอ คิว Copy เช่นเดียวกันค่ะเป็นผู้ที่สนับสนุนการเดินแบบชุดนี้นะคะ
ค่ะนะคะน้อง ไอ คิว นะคะอยู่ในชุดพื้นเมืองโบราณนะคะใช้ในโอกาสการแสดงค่ะ
เช่นเดียวกับน้องขวัญข้าวเช่นเดียวกันนะคะเรียกว่าวันนี้มาเป็นเซตเลยทั้งสองคนเลยนะคะเป็นผู้แสดงแบบตัวน้อยค่ะที่นำผ้าไหมของเมืองสุรินทร์มาจับมานุ่งในแบบของการแต่งกายแบบโบราณย้อนยุคกันสักหน่อยหนึ่งค่ะ
มีนัดกันด้วยนะคะว่าเมื่อไหร่จะเดินมาสักที
อ่า
น่ารักจริงๆเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ เด็กๆเขาก็มีความตั้งใจนะคะ
มากๆเลยนะคะ
ค่ะช่วงนี้นะคะเราดูเด็กๆความน่ารักของเด็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูนะคะนางแบบในแบบกิตติมศักดิ์จริงๆกัน
และที่สำคัญนะคะเป็นดารานางแบบด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณอนงค์ปัญญาวงศ์คุณเจมี่บูเฮอร์คุณ
ค่ะ โซบีโชติรสแก้วพินิจนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็จะร่วมแสดงแบบในเซตต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็เกิดใครนะคะสนใจจะประมูลชุดนะคะเดี๋ยวเราจะมีนะคะการประมูลชุดฟินาเล่กันด้วยค่ะ
ได้เลย ใช่แล้วนะคะรับรองได้เลยนะคะเป็นชุดที่สวยงามมากๆ
ค่ะ เอาละค่ะคู่ต่อไปเลยนะคะเป็นคู่นะคะชายหญิงค่ะเด็กชายธนกิจนะคะโรจนกุศลนะคะหรือน้องปอค่ะอยู่อนุบาลหนึ่งทับสิบเอ็ดค่ะผู้สนับสนุนนะคะคุณจิรศักดิ์โรจนกุศลค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนฝ่ายหญิงนะคะเด็กหญิงเกวลินบุญสิริหรือว่าน้องบาร์บี้นะคะอนุบาลหนึ่งทับสิบเอ็ดเช่นเดียวกันค่ะร้านเก่งทำบ่อสนับสนุนนะคะสำหรับชุดนี้ค่ะ
วัยรุ่นจริงๆเลยนะคะอ่ะส่วนน้องปอของเรานะคะอยู่ในสูตรสากลผ้าไหมค่ะสองตะกร้อนะคะลายสก๊อตเรียกได้ว่าใช้ได้ทุกโอกาสนะคะรวมถึงปัจจุบันนี้ก็สามารถใส่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมสองตะกอนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านน้องบาร์บี้นะคะก็สวมผ้าไหมพื้นเมืองสีแดงนะคะใช้เป็นชุดราตรีแฟนซีได้อย่างดีเลยนะคะก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะบางทีไม่ต้องออกแบบอะไรเยอะละค่ะแต่ว่าเด็กๆใส่ออกมาก็ดูสดใสน่ารักนะคะ น่าภาคภูมิใจมากค่ะ
ช่วงนี้ลายสก๊อตกำลังฮิตด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะมาแรงเป็นเทรนด์ที่มาแรงมาก
มาแรง หนุ่มเกาหลีสาวเกาหลีเขาก็ชอบกันนะคะ
ต้องลายสกอตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช่วงนี้นะคะอินเทรนด์มากๆค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะผ้าไหมของสุรินทร์ที่ทอเป็นลายสกอตนี่มีมากมายหลากหลาย
เยอะใช่ไหมคะอื
สีสันใช่ค่ะ
ม
เป็นลายสกอตที่ไม่ธรรมดาด้วยนะคะเพราะว่าเป็นลายสกอตที่ลกยกดอกด้วย
เหรอคะ
อย่างเช่นลายเกล็ดเต่าอย่างเงี้ยก็ทำลายสกอตได้สวยมาก
เหรอคะโอ
ใช่
้
ค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะเห็นน้องๆใส่แล้วดูโอ้วัยรุ่นมากเลยนะคะ
ค่ะ วัยรุ่นมาก
ค่ะ
จ้าบมากเลยตัวเองเอ๊ะพูดว่าจ้าบนี่เชยเกินไปหรือเปล่า
ไม่ไม่เชยค่ะยังได้อยู่ค่ะยังได้อยู่ค่ะ
อืมยังได้อยู่ใช่ไหม <laughs> ได้อยู่
คู่ต่อไปเลยค่ะอาจารย์ขานะคะ
ค่ะ คู่ต่อไปนะคะเด็กชายกันตพัฒน์คำดีหรือว่าน้องกันนะคะอนุบาลหนึ่งทับสิบเอ็ดโรงเรียนศรีนครภูมิพิสัยค่ะเป็นผู้สนับสนุนค่ะ
ค่ะแล้วก็นะคะผู้แสดงแบบฝ่ายหญิงนะคะสาวน้อยของเรานะคะเด็กหญิงนะคะทิพย์จาวีนะคะศรีปนุการนะคะ
สืบนุการค่ะ
ค่ะน้องวีนะคะผู้สนับสนุนนะคะคลินิกบ้านหมอฟันไอ้บ้านคลินิกบ้านหมอฟันนะคะ
บ้านหมอฟัน ค่ะ
นายแพทย์เก่งนะคะสืบนุการนะคะเป็นผู้สนับสนุนค่ะ
ค่ะ จากอนุบาลหนึ่งทับสิบเอ็ดเช่นเดียวกันนะคะฝ่ายชายนะคะน้องกันเนี่ยเท่มาเลย
ค่ะ
smart มากนะคะชื่อเสื้อราชปะแตนผ้าไหมสีพื้นนะคะแล้วก็นุ่งผ้านุ่งลายข้าวหลามดอกแก้วนะคะซึ่งใช้ในโอกาสงานพิธีต่างๆได้ค่ะ
ค่ะนะคะน้องวีของเรานะคะอยู่ในชุดนะคะผ้าไหมพื้นสีแดงค่ะตัดเป็นชุดแสกนะคะใช้ในโอกาสต่างๆค่ะ
อ่ะ น่าจะเปลี่ยนชุดมั้งคะเป็นชุดผ้าไหมสีสีทองนะคะน้องวีเปลี่ยนชุดก็ไม่บอกไม่บอกพี่จุ๊บแจงกับพี่เอ่อกับเอเจลิพี่ก็ไกลอยู่จากคุณครูอ้อยเลย
ค่ะ น้องจุ๊บแจงก็ได้ค่ะ
นะ <laughs>
เอาละค่ะนะคะ
เอาละค่ะ
มีการโพสต์นะคะสุดฤทธิ์นะคะ ตอนแรกก็บอกว่าหนูจะใส่สีแดงไงเรานัดกันแล้วนะ
นัดกันแล้วนี่
เราก็เอ๊ะผิด
นี่ตัวนี่ตัวเองผิดนัดนะ
ผิดคนหรือเปล่า เราก็เอ๊ะผิดคนหรือเปล่าหรือว่าอาจารย์ปล่อยมาผิดหรือเปล่านะ
<laughs> ไม่ละค่ะตะกี้น้องวีเขาก็ก็พยายามสบตาพี่จุ๊บแจง
เหรอคะ
กันอยู่นะคะอืมเอาละค่ะสำหรับชุดต่อไปนะคะ ผู้แสดงแบบชุดต่อไปนะคะคือเด็กชายปฏิกร สุดชาวงศ์หรือว่าน้องนัทนะคะอนุบาลหนึ่งทับสิบค่ะสนับสนุนโดย Mansion Enjoy Place นะคะ
ค่ะผู้แสดงแบบฝ่ายหญิงนะคะเด็กหญิงชุติการนะคะน้องดีค่ะหรือชื่อเล่นนะคะน้องชมพู่ค่ะนะคะอยู่อนุบาลหนึ่งทับสิบเอ็ดค่ะผู้สนับสนุนนะคะธนาคารออมสินค่ะ
ค่ะ สำหรับน้องนัทนะคะก็สวมเสื้อราชปะแตนนะคะเป็นผ้าไหมยกดอกเรียกว่าดอกพิกุลนะคะถ้าดูใกล้ๆนี่จะสวยมากค่ะสำหรับดอกพิกุลสีน้ำทะเลแล้วก็มีผ้าสบายพาดบ่านุ่งกับโจงกระเบนนะคะ
ค่ะน้องชมพู่นะคะอยู่ในชุดชุดไทยประยุกต์นะคะใช้ในโอกาสงานต่างๆค่ะ
เป็นไทยที่ย้อนยุคสักนิดหนึ่งนะคะ ก็น่ารักเสื้อเป็นผ้าลูกไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะสีฟ้าแบบนี้ก็สวยดีนะคะฟ้าแบบว่า
สวย สวยมาก
turquoise หน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับน้องนัทใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวยดีนะคะ ตัดกับสีทองก็คือเล่นแบบว่าได้สวยงามมากเลยนะคะ
ได้สวยงามลงตัวนะแต่ว่าลงตัว
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ยังมีนะคะน้องๆนะคะ โอ้โห รออยู่หลังเวทีนะคะ
เท่มาก
โพสท่าซ้อมกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ
เท่มาก
อาจารย์ขา
อยู่ข้างหลังเนี่ยก็โอ้โหจิกหน้าดูเลยนะคะแบบเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มีแบบว่าเอ่อ check point <laughs> หมุนตัวถูกต้องค่ะเชิญเลยนะคะน้องนัทแล้วก็น้องชมพู่ค่ะเชิญค่ะน้องชมพูเชิญเลยนะคะอ๋อให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพก่อน
หมุนตัว หมุนกี่รอบ น้องชมพูค่ะ
ค่ะ
ขาวขาว
น่ารักมากเลยนะคะ
คู่นี้จะเป็นคู่ผู้หญิงนะคะ คู่ต่อไปค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ผู้แสดงแบบคู่ต่อไปนะคะได้แก่น้องบุญยวีกิ่งจันทร์หรือว่าน้องขวัญค่ะจากอนุบาลหนึ่งทับสิบเอ็ดนะคะสนับสนุนด้วยคุณจิรถาชัยชนะไพศาลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุรือศรีค่ะ
ค่ะ ส่วนน้องอีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อน้องตังเมนะคะ เด็กหญิงกรกมลนะคะ ไท่ทองค่ะนะคะ อยู่อนุบาลหนึ่งทับสิบเอ็ดค่ะ คุณนิชกมลนะคะ วันนูปถัมภ์นะคะ เป็นผู้สนับสนุนค่ะ
ค่ะน้องขวัญนะคะมาในชุดผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะคะใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ
ส่วนน้องตังเมนะคะ เป็นผ้าไหมสีพื้นนะคะ ก็ใช้ใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ คือมา mix and match ใส่ได้นะคะ
น่ารักมากนะคะแอบเซ็กซี่ด้านหลังนิดนึงนะคะเขาเรียกว่าเออเปลือยเปลือยหลังนิดนึงโชว์หลังโชว์หลัง
ร่วมสมัย ร่วมสมัยได้นะคะอาจารย์คะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะเด็กๆใส่ยังไงก็น่ารักไปหมดเลยนะคะดูสดใสน่ารักสมวัยเลยทีเดียวนะคะ
แต่ถ้าเกิดเป็นทรงกระโปรงแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ได้บ่อยๆนะคะ ได้ทุกโอกาส
ค่ะ
แล้วก็จะไม่เชย
ใช่ค่ะ ไม่เชย
ตัดครั้งเดียวใช้ได้นานเลยค่ะ
กระโปรงชันเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
เวลาเราอ้วนเราผอมก็ดูไม่ค่อยออกนะ
และที่สำคัญขยายได้ด้วย <laughs> เก็บได้ขยายได้ค่ะ
กินได้ใช่ค่ะเราทานได้เยอะนะเวลาใส่ชุดแบบนี้นะคะเอาละค่ะผู้แสดงแบบในคู่ต่อไปนะคะได้แก่เด็กชายปาณัฐนนท์จรัสกุลางกูลนะคะหรือว่าน้องเคนจิค่ะจาก อี พี สองทับสิบ